การศึกษาธรรม ธรรมก็หมายถึงว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ อารมณ์ ที่เป็นธรรมก็มีเป็นอธรรมก็มี คนเราเนี่ยมันมีสองอารมณ์ อารมณ์มันมีอยู่สองอย่าง อารมณ์ฝ่ายดีกับอารมณ์ฝ่ายไม่ดีอารมณ์ดีกับอารมณ์เสีย ถ้าเรามาศึกษาอารมณ์สองอารมณ์เนี่ย เขาเรียกผู้นั้นได้ศึกษาธรรมะ ได้อ่านพระไตรปิฎกคำสอนพุทธเจ้าจบ สองอารมณ์ อารมณ์เราอารมณ์คนอารมณ์นก อารมณ์หมาอารมณ์แมว อารมณ์คนร่วม คราวนี้ถ้าเราดูเนี่ยเราจะมีอารมณ์ร่วม เหมือนขับรถเนี่ยเรายังมีอารมณ์เลย อารมณ์เสียอารมณ์ดีขับรถมาเนี่ย อารมณ์เสียมีไหม เสียอารมณ์ที่คนข้างหน้ามันขับ เอื่อยเฉยเราจะรีบมาหาอาจารย์ บางทีเสียอารมณ์ นั่นคือเราต้องดูว่าอารมณ์เสียมันเสียยังไง มันเสียเพราะไม่ได้ตามอารมณ์เราอะ อารมณ์เราอยากจะมาเร็วๆมันกลับขวาง อยู่ ให้ไฟเราแซงก็ไม่ให้ไปขวาง อยู่นั่นแหละ ไอ้นี่คืออารมณ์เสีย แต่เช้าอารมณ์เสีย อารมณ์เสียนี่แล้วเราเก็บของเสียไว้ประจำ มันก็บูดเน่าแหละเหมือนเราเก็บของเน่าของเสียไว้อะผสมกับอาหารดีๆเนี่ย เราก็เอาชิ้นหมาเน่าที่มีหนอนอยู่ปาดปาดแล้วมีหนอนด้วยมาโป้เข้าไปในเนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาที่เราเก็บไว้ในบ้าน แล้วเราก็ตัดเนื้อหมาที่มันอยู่ข้างทางที่มีหนอนอ่ะ มีหนอนด้วยแล้วก็เอามาแปะกันเนื้อ มันเอาของเสียมาแปะกับของดีเอาอารมณ์เสียมาแปะกับอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ดีมันก็เน่าไปด้วย อารมณ์มันก็เกี่ยวกับไม่ได้อย่างอารมณ์ ที่ว่าคนเราเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ถ้าไม่ได้ตามอารมณ์อยากเนี่ยมันก็จะเสียอารมณ์และจะหงุดหงิด น้อยเนื้อต่ำใจขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองประชดประชันกระแทกแดกดันเจ้าแง่แสนงอนเห็นไหม นี่คืออารมณ์ คราวนี้อารมณ์เหล่านี้เรารู้ทันมันไหมว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่จะรู้เท่าทันอารมณ์ ถ้าไม่มีวุฒิทางเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กนี่ก็จะตามอารมณ์เด็กก็คือไหลเลื่อนไปตามอารมณ์ทำตามอารมณ์คิดตามอารมณ์พูดตามอารมณ์ทำตามอารมณ์ คราวนี้อารมณ์มันก็คืออยากนั่นแหละ เด็กอย่างยงเนี่ย เท้งเนี่ยก็อยากเล่น อยากนอนอยากเที่ยวอยากอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไร ไอ้นี่คืออยากอยากอยู่เฉยๆอยากเล่นอยากลองอยากเอาอยากทำ ผู้ใหญ่คนเป็นครอบครัวผัวเมียก็อยากเหมือนกัน ฉันอยากในสิ่งที่ฉันอยากแกต้องสนองความอยากของฉัน ถ้าแกสนองความอยากของฉันไม่ได้ฉันจะ อารมณ์เสียและเสียอารมณ์เห็นไหม คราวนี้เสียอารมณ์มันแสดงอย่างไรบ้าง เราต้องมารู้จักมันผู้กำกับการแสดงมันจะมาเลย ผู้กำกับก็คือ น้อยเนื้อต่ำใจ ประชด แล้วก็แสนงอนเจ้าแง่ทำบึ้งตึงไม่ทำนู่นนี่นั่น เมินเฉยไม่พูดด้วย นี่คือมายาชาย มายาชายเจ้าแง่แสนงอน พอไม่ได้อะไรสมอยากขึ้นมาเนี่ย มันจะมีอารมณ์ อารมณ์ค้างเขาเรียกอารมณ์ค้าง เพราะอารมณ์ไม่ได้ปลดปล่อย ปลดปล่อยอารมณ์คืออย่างไร แล้วอารมณ์ค้างตึงไม่ได้ปลดปล่อยคืออะไรเขาไม่ได้รู้มัน เขาก็เก็บมันไว้ เก็บมันงูเห่ามันก็กัดเขาเอง อารมณ์ไม่ได้ปลดปล่อยมันถูกกัดเพราะมันถูกขังเหมือนหมาเนี่ย หมาถ้าอยากให้ดุไม่ยาก เอาไปผูกไว้เดี๋ยวมันก็ดุ คนเราก็เหมือนกันเพราะไม่ได้ปลดปล่อยถูกผูกถูกขังเอาไว้ด้วยขัดเคืองเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดุขึ้นมา มันก็ดุคือเสียอารมณ์ อารมณ์เสียเสียอารมณ์บึ้งตึงงอน นี่คือมายาชาย มายาชายไม่ก็ แสดงอาการบัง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  รุ่มไปหมดรุ่มเร่งไปนะ อะไรไม่เสียงโครมครามโครมครามในบ้านไอ้นั่นก็โครมครามโครมครามตึงตังเอะอะมะเทิงตึงตังโวยวาย นั่น แปลว่าฝ่ายชาย มีอารมณ์ค้าง เพราะวุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นเด็กต้องได้ตามอารมณ์ถึงจะพอใจไม่ได้ตามอารมณ์ฉันจะขัดเคือง นี่นี่นี่เราดูมันใครกำกับ ถ้าเรารู้อยากอ๋อผู้กำกับการแสดงคือตัณหาเนี่ย มันอยากไม่ได้สมอยาก ผู้กำกับการแสดงคือตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ รุ่มเร่งเลยเขานี่อันนี้คืออารมณ์ เราได้เรียนรู้ไหม เราได้เรียนรู้กันไหมว่ามันคือมัน มันมานี่อ๋อไอ้นี่เด็ก อารมณ์เด็ก พอไม่ได้สมอยาก มันจะมีอาการเจ้าแง่แสนงอนทำไม่พอใจ เหมือนกับถ้าเข็นรถแบบโยงโค้งเข็นไปล้มไปโคมคามไป คกไปเรียรูดเรียราดไปนั่นคือ ประชดประชัน ไม่ได้สมอยากไม่ได้สมอารมณ์มากดดันมาทำให้ฉันไม่ได้สมอารมณ์ก็ตุ้มตำตุ้มตำทำได้แต่มันทำเสีย เสียอารมณ์ของเสียอะไรก็เสียหมดหกเรียรูดเรียราดหมุนหมด แปลว่าเสียอารมณ์อารมณ์เสีย เพราะไม่ได้สมอยากจึงอารมณ์เสียเห็นไหมดีอารมณ์อย่างเดียวถ้าเราเรียนรู้ก็จะเห็นมัน ทุกคนเคยแสดง เคยแสดงออก พอแสดงแล้วแปลว่าเรามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำ ไม่ที่มีวุฒิ วุฒิคือความรับผิดชอบที่สูงถ้าวุฒิภาวะที่เจริญหรือสูงเนี่ยเขาเรียกเป็นผู้ใหญ่ คนใหญ่ต้องมีเมตตาต้องมีความเต็มใจในการกระทำ รอบคอบรอบรู้เต็มอกเต็มใจเต็มใจ ไม่เอาแต่ใจตัวเอง มันจะเต็มมันจะล้นเหมือนกับน้ำที่มันเต็มมันล้มมันต้นไม้มันจะฉ่ำชื้น แต่ถ้ามันแห้งเหี่ยวเนี่ย เหมือนคนที่ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์แห้งเหือด เพราะไฟมันเผา ไฟราสักคิเผาผู้ชายไฟราสักคิเผาผู้หญิงไฟราสักคิ โทสักคิเผาผู้ชายไฟโทสักคิเผาผู้หญิงไฟโมหักคิเผาผู้ชายไฟโมหักคิ เผาผู้หญิง <coughs> มันจะทุรนทุราย หงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญเพราะมันอารมณ์ข้าง ข้างข้างอารมณ์ข้างค้าง ข้างค้างจากไฟสามกองเผาเหรอนี่ ไฟสามกองคือรักสักคิ ราคะไม่ได้สมอยากโทสักคิ โทสะโมโหที่ไม่ได้สมอยากโมหักคิ กลุ่นด้วยความขัดข้องขุ่นมัวเศร้าหมองมัน แต่สักคิไม่ได้สมอยาก <coughs> ไม่อยากทำในสิ่งที่ป้าให้ทำยงก็จะมีอาการต้าน ต้านทำอะไรก็ทำได้แต่เดี๋ยวก็ทำด้วยโมโมโหตุ้มกำคุ้มคร่ำหนางองิก อันนี้คือวุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นเป็นเด็ก เด็กก็จะนางิกนางอทำอะไรก็ไม่เต็มอกเต็มใจอ่ะถ้าผัวเมียเมียกันกันไม่ได้สมอยากนางิกนางอผัวนางิกเมียนางิกนางอ นั่นแปลวุฒิทางอารมณ์ต่ำ จะเอาแต่ให้ได้สมอยากและตามอารมณ์ พอไม่ได้ก็จะมีอารมณ์เครียดเสียเสียอารมณ์หนาดูหนาก็รู้ หนาตาก็รู้ว่าอารมณ์เสียเสียอารมณ์ เหมือนอาจารย์พูดอยู่นี้ถ้าคนอารมณ์เสียหนานี่งิกงอหมดว่าแต่ฉันถูกแต่ฉันอะไรก็ว่าฉันถูกฉัน ก็เลยเข้าใจว่าอาจารย์ว่าตัว <coughs> นานี่งิกงอมัน เออเออให้แต่ถ้าชมยกย่องบ้าใหญ่นะ ยิ้มถูกหลอกก็ อย่างนั้นชอบ ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นใหญ่เขาจะฟังแล้วก็เอามาพัฒนาอ๋อไอ้นี่มันเคยอยู่กับเราก็ไล่มันหนี ไอ้ตัวที่ไม่ได้สมอยาก ก็ไล่มันไป แล้วตัวที่ได้สมอยากอืม มันมาเดี๋ยวก็จะไปเหมือนกันได้สมอยากมาก็ไป ไม่ได้สมอยากมาแล้วก็ไป ไอ้สมอยากไม่สมอยากสองตัวนี้ มันมาแล้วก็ไป คือไม่เอามันเป็นใหญ่จนเสียอารมณ์อารมณ์เสีย ถ้าเอาไอ้สมอยากไม่สมอยากเป็นอารมณ์เนี่ย มันจะวูบวาบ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 เป็นเด็กอะเด็กก็จะต้องวูบวาบวูบวาบอารมณ์ไม่เที่ยงอารมณ์คนเป็นใหญ่เขาจะเที่ยงสมอยากเขาก็ไม่หวั่นไหวไม่สมอยากเขาก็ไม่หวั่นไหว แปลว่าเขาเป็นใหญ่ วุฒิภาวะแปลว่าอารมณ์เขาจะเที่ยง ได้สมอยาก เขาก็เที่ยงนิ่ง ไม่ได้สมอยากเขาก็เที่ยงนิ่ง อันนี้คือเป็นผู้ใหญ่ คนเป็นใหญ่เหนืออารมณ์ ได้สมอยากก็ไม่หวั่นไหวไม่ได้สมอยากก็ไม่หวั่นไหว ฝึกก็ฝึกกันแค่นี้ ฝึกว่าสมอยากอารมณ์มันเป็นอารมณ์เท่านั้นเองจะเอาเรื่องเอาราวว่าอารมณ์ อารมณ์ดี มันได้สมอยากอารมณ์ไม่ดีไม่ได้สมอยาก แล้วดีมันอยู่นานไหมเดี๋ยวก็เน่า อาหารดีๆเดี๋ยวก็เน่า มะม่วงดีๆขนุนดีๆผลไม้ดีๆเดี๋ยวก็เน่า อาหารดีๆเดี๋ยวก็เน่ากาแฟดีๆเดี๋ยวก็เน่าเป็นเยี่ยวเป็นขี้มันว่ะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้เออ เป็นคนใหญ่ คนใหญ่ต้องรู้ตามเป็นจริงว่าอารมณ์ดี มันก็จะไปอารมณ์ไม่ดีมันก็จะไป จะสมอยากมันก็จะเดินทางไม่ได้สมอยากมันก็จะเดินทางมันไม่อยู่อะไรอยู่คงที่ เห็นแค่นี้เขาจะไม่โหยหาละ ไม่โหยหาเพื่อให้ได้สมอยาก ไม่ขัดเคืองเมื่อไม่ได้ตามอยาก เขาจะไม่ตกอยู่ใต้อารมณ์ อารมณ์สองอย่างทำให้เราเสียเสียบุคลิกภาพส่วนตัวว่าเราไม่น่าเป็นเด็กเลยไปทำเหมือนเด็กน้อย พอไม่ได้สมอยากหนาง้อพอได้สมอยากหนายิ้ม ไอ้นั่นคือเด็ก เด็กจะเป็นอย่างนั้น ได้ของเล่นสมอยากก็หัวเราะ <laughs> เล่นเพลิน พอเล่นนานๆไปเบื่อนี่ของเล่นแหละนั่นคือเด็ก เด็กได้สมอยากก็ดีใจไม่ได้สมอยากก็เบื่อ ได้สมอยากมากๆก็เบื่ออีกแหละ อยากได้อะไรที่ตื่นเต้นกว่านั้นอีก อันนี้คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ต่ำ ถ้าคนที่เขาควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ต้องไปคุมมันหรอกรู้ว่ามันคือมันนั่นแหละ มันจะไปมันมาเนี่ยก็ไป อารมณ์เสียเดี๋ยวมันก็ไปอารมณ์ดีเดี๋ยวมันก็ไป เขาจะปกติหน้าเนี่ยเขาพยายามรักษาไว้เพราะรักษาใจได้หน้ามันออกมาเอง เพราะหน้าหรือตานี่มันส่อถึงว่าควบคุมจิตใจได้หรือไม่ แต่บางคนนี่หน้านี่เห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าอารมณ์เป็นอะไร เขาไม่เข้า พูดไม่เข้าหูหน้ามันจะออกทันทีเลย หน้าตามันจะออกทันทีเลยแปลว่าคนคนนั้นรักษาอารมณ์ไม่เป็น ถ้ารักษาอารมณ์เป็นเนี่ยเขาจะดูไม่ออกเลยว่าไอ้หมอนี่มันพอใจหรือไม่พอใจนะเขาจะคุมมันได้หมดเลยแปลว่าคุมอารมณ์ไม่ให้มันลุกลาม จนเสียบุคลิกภาพ ทั้งหน้าตานี่มันออกไม่ได้ แต่หน้าตามันที่แต่เขาแสดงได้แสดงทำท่าขึงขังหญิงหยังก็ได้มิ้มหม่ำก็ได้ทำหญิงหยังไงมิ้มหม่ำก็ได้ทำแสดงเล่นๆก็ได้ ก็เห็นมันได้แสดง แต่ไม่ให้มันมากำกับการแสดง จะกำกับมันให้อยู่ในขอบเขตตรงกลางกลาง ให้มันเสมอต้นเสมอไปยิ้มก็ได้หัวเราะก็ได้ดีใจก็ได้เสียใจก็ได้แต่เขารู้ ว่าไอ้สองตัวนี้มันแสดงเฉย แต่ไม่ให้มามันกำกับการแสดงเราแต่เราจะกำกับให้มันแสดง เพราะบางอย่างมันต้องแสดงทำท่าครึ่งครั้งครึ่งครั้ง เพราะต้องแสดง ยิ่งถ้าเป็นผู้นำคนแล้วต้องแสดงเป็น อย่าให้มันกำกับเราให้แสดงแต่เราต้องกำกำกับมันให้แสดงมันจะเป็น เขาเรียกว่ากำกับให้มันแสดง แต่ไม่ให้มันมากำกับเราให้แสดง ถ้ามันกำกับเราให้แสดงเราจะเป็นทาสมัน เรากำกับให้มันแสดงมันเป็นทาสเรา เพราะนั้นมนุษย์อยู่ในโลกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ เขาจะเป็นใหญ่เขาเรียกวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง จนคนอื่นจับทางไม่ได้ นี่ไม่รู้เขาเป็นยังไง เขาจะคุมได้หมดเลย คุมเกมมันได้เลยว่าให้เกมนี้มันอยู่ต่ำกว่าเราไม่ให้เกมมันมาครอบงำเรา เหมือนยงถ้าเกมมันครอบงำยง ยงจะติดเกม แต่ถ้ายงคุมเกมได้ เกมมันจะติด เราเราจะไม่ติดมัน ติดเพื่อจะดูพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยเกมมันเล่นอ๋อมันเล่นเพื่อมีสองอย่าง เล่นพอใจไม่พอใจ พอใจก็คือเกมไม่พอใจก็คือเกมเกมพอใจไม่พอใจสองตัวนี้เท่านั้นเล่นมันก็มีสองอย่างแล้วก็เบื่อ เล่นพอใจพอใจนานๆเดี๋ยวก็เบื่อไม่พอใจไม่พอใจนี้ก็เบื่อเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เลิกเล่น แล้วก็รู้จักอันนี้เขาเรียกว่าควบคุมเกมได้ไม่ให้เกมมาควบคุมเรา เราควบคุมเกมของอารมณ์ได้ อารมณ์มันก็เหมือนเกมตัวนี้เรากดให้มันยังไงก็ได้ จะกดให้มันเป็นอารมณ์อะไรก็ได้อารมณ์ดีเราก็กดได้อารมณ์ไม่ดีเราก็กดทิ้งไป อารมณ์ดีก็กดมาเป็นครูสอนอารมณ์ไม่ดีก็กดมาเป็นครูสอนได้ เพราะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เห็นอารมณ์ทั้งสองอารมณ์เนี่ยมันเป็นเพียงอารมณ์เท่านั้นเอง อารมณ์มันก็เกิดจากรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ธรรมารมณ์ อารมณ์ก็คือรูป ที่จำได้อันเก่าๆเสียงที่จำได้เก่าๆกลิ่นที่จำได้เก่าๆรสที่จำได้เก่าๆสัมผัสที่จำได้เก่าๆอันนี้คืออารมณ์ ก็รูปเก่าๆที่เราเคยเห็นเสียงเก่าๆที่เราเคยได้ยิน กลิ่นเก่าๆที่เราเคยดม รสเก่าๆที่เราเคยลิ้ม สัมผัสเก่าๆที่เราเคยกระทบก็แค่นี้เองอารมณ์มันก็มีแค่นี้ ก็เห็นอารมณ์ไอ้ห่ามันก็มีแค่นี้ใช่ไหม มันจะไข่มาก็ไข่แค่นี้ มันจะออกลูกมาก็ออกลูกอย่างเงี้ยออกลูกเป็นสุขเป็นทุกข์ อารมณ์ที่ว่าดูทางตาเป็นอารมณ์เนี่ย มันก็รูปเป็นอารมณ์ใช้ตาดูก็ดูรูปเลยตามจะดูอย่างอื่นไม่ได้ ตาจะดูอื่นไม่ได้ตาจะดูเสียงไม่ได้ หูมันจะไปดูแทนตาไม่ได้ ก็แปลว่าอารมณ์เหล่านี้มันมีหน้าที่ของมันอ่ะ เราก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่อารมณ์เสียเฮ้ยไอ้นี่อารมณ์ดีอารมณ์นี่อารมณ์เสียสองอย่างนี้ไอ้เสียก็ดีอ่ะ ถ้ากำกับมันได้มันก็ไม่ออกหน้าเลือดมาจนทำลายบุคลิกภาพของเรา ทำลายจน เราเสีย ยิงยะโสโอหังจองหองดูหน้าคนก็รู้ คนยิงยะโสโอหังจองหองดูหน้าก็รู้ คนไม่พอใจดูหน้าก็รู้ คนบ้ายอดูหน้าก็รู้ คนไม่ได้สมอยากดูหน้าดูตาก็รู้ คนได้สมอยากดูหน้าดูตาก็รู้ ทำไมจะไม่รู้ คนบ้าดูหน้าดูตาก็รู้คนบ้ามันทำไง คนดีดูหน้าดูตาคนเมตตาดูหน้าดูตาก็รู้คนมีธรรมะดูหน้าดูตาก็รู้ คนมีธรรมะดูหน้าดูตาก็รู้เพราะมันสะท้อนออกมาจากหน้าตาและ จิตใจมันดันออกมา แต่ถ้าคนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นี่ไม่มีใครดูออก เขาแสดงได้โดยให้มันแสดงกำกับมันไม่ให้มันกำกับเขา แต่ถ้าคนถูกอารมณ์กำกับ มันจะออกมาชัดเลย เขาแสดงออกทางหน้าเลยถ้ายะโสโอหังจองหังหนาเขาจะออกมาเลย ทำฟอร์มปึง ทำท่า เดินก็มีท่า ทำหนามีท่ามีทางมีฟอร์ม หมอเลยทำอย่างยะโสโอหังจองหอง อวดดี มันจะมีฟอร์มเข้ามาออกมามันกำกับ ให้ออกมาทำฟอร์มปึง คนธรรมดาคือผ้าเช็ดตีนก็คือเช็ดตีนธรรมดา ไม่มีอะไรมีฟอร์มนิ่มเหมือนผ้าเช็ดเท้า ไม่มีไม่มีอารมณ์ทำลายอารมณ์จนไม่มีตัวทำไมหมด ผ้าเช็ดเท้าเช็ดพื้นเช็ดอะไรมันนิ่มไปหมด ไม่มีตัวตนที่ต้านที่หนาที่แข็งที่กระด้างไม่มี มันนิ่มนวลมันอ่อนโยนมันเบาอยู่ที่ไหนก็เบาอกเบาใจชื่นอกชื่นใจเพราะเขาไม่เอาอารมณ์ไม่ไม่ทำตามอารมณ์แล้วไม่ได้อารมณ์ไม่อารมณ์เสียไม่มีอารมณ์ให้ใคร ไม่คับแค้นในอารมณ์คนฟังสบายอารมณ์ อยู่ใกล้ๆคนที่อารมณ์ที่ไม่มีหนักในอารมณ์ไม่ตะกุมตะกามตะกะไม่โลภไม่อดไม่หลงมากเราอยู่ใกล้ๆสบายสบายตรงไหน เพราะเขาไม่มีอารมณ์เป็นใหญ่เขาไม่เอาแต่อารมณ์ตัวเองถ้าคนเอาแต่อารมณ์ตัวเองเนี่ย เป็นใหญ่ เป็นเมียก็ต้องคอยเอาใจผัวตลอดเวลาคอยประคับประคองพะเนาพะนอยิ่งกว่าลูกก็เต้ากระทบนี้กระทบอะไรไหมนั่นคือ ต้องเป็นทาสอารมณ์เขาตลอดกาล แต่เป็นผัวก็มันคอยระวังเมียมันจะเป็นยังไงมันจะกัดกูตอนไหนมันจะด่าตอนไหนมันจะอารมณ์เสียตอนไหนคอยระวัง เหมือนกับอยู่คนเป็นโรคเอดส์เนี่ยต้องระวังจะติดเชื้อบ้าไหม อารมณ์เสียลูกก็เหมือนกันต้องคอยระวังจะพูดยังไงมันจะอารมณ์เสียไหมอารมณ์ไม่ดีไหมประคองตลอด บืนเหนื่อยอะ เหนื่อยมาก คือมันไม่สบายเลยอยู่กับคนที่อารมณ์ผิดปกติแปรปรวนเนี่ย พวกนี้เขาเรียกอารมณ์แปรปรวนถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าเมนจะหมด ประจำเดือนจะหมดอารมณ์แปรปรวนประจำ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงจนตามไม่ทันเลยว่างั้นได้ไหม เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนอยู่ใกล้แล้วไม่สบายใจ ไม่รู้อารมณ์อะไรเอาแต่อารมณ์ตัวเอง ไม่เคยสนใจเมตตาเห็นอกเห็นใจใครทั้งนั้นไม่เคยเกรงอกเกรงใจไม่เคยสนอกสนใจไม่เคยเข้าอกเข้าใจอยากจะทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ตัวเองไปจนไปเบียดเบียนเขาจนไปนำความอึดอัดรังเกียจให้กับเขายังไม่รู้อีก คนมีอารมณ์มากและเอาอาศัยอารมณ์ตัวเองเป็นเสนียดจันไร คนไม่ใช้อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เคารพ ให้เกียรติ เข้าใจ เห็นใจเกรงใจ เข้าใจ รู้ใจ เต็มใจ แล้วเทน้ำใจให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เขาจะมีน้ำใจไมตรีจิตมิตรภาพ ไม่มีอารมณ์ตัวเองไม่เอาแต่อารมณ์ตัวเองไม่คิดใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่าอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เคยเอาอารมณ์ตัวเองไปทับถมคนอื่น แต่เขาจะเห็นอกเห็นใจจะสื่อด้วยความรักความเมตตาความปราณีเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจชื่นอกชื่นใจ แต่ไม่ใช่ไปแบกอารมณ์คนอื่นไปตามอารมณ์คนตลอดไม่ใช่ เขาจะไม่ถืออารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ แล้วไม่เอาแต่อารมณ์ตัวเองหรือใจตัวเองเป็นใหญ่ เขาวางอารมณ์ได้ มันอิสระ ไม่คิดว่ามันผ้าเช็ดเท้าเช็ดตีนตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ทำยังไงไหนมันกลมกลืนเนียนไปหมด อันนี้คือคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เราอยู่ใกล้สบาย ถ้าอยู่ในเราแล้วเราก็สบาย เป็นใจที่สบายไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีโทษไม่มีทุกข์ไม่มีเสนียดจันไรมีอปีกาลีแก่ใครๆและเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเป็นมหานิยมแก่ตนเพราะนั้น เราจงมาฝึก อบรมอารมณ์กันเถิดผู้ใดอบรมควบคุมอารมณ์ได้แล้วให้อยู่ในหลักการควบคุมได้แล้ว เสน่ห์ ก็จะมา เมตตาก็จะมามหานิยมก็จะมามหา บุญมหากุศลมหาสติมหาปัญญาก็จะเกิดแก่ผู้นั้นดังนี้แลยะถาวาริวหาปูรา ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชเตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง